สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทำนายทายทักมั้นยิปซีนะคะ วันนี้นะคะมั้นยิปซีนะคะจะมาทายทักให้กับเพื่อนๆนะคะโดยการ Pick a deck เช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่อง ในเร็ววันนี้คุณจะได้โชคดีในความรักไหมนะคะ ในเร็ววันนี้คุณจะโชคดีในความรักไหมนะคะไพ่มีด้วยกัน3กองเช่นเคยค่ะ กองสีเขียว กองสีฟ้า แล้วก็กองสีแดงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงภาพหน้าความรักที่เพื่อนๆอยากได้นะคะ ไพ่อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ ทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปตามตัวตนของเจ้าของโชคชะตานั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวไพ่จะบอกอะไรนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวนี้นะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ คุณจะโชคดีนะคะ ในความรักไหมนะคะ ในเร็ววันนี้คุณจะโชคดีในความรักไหมนะคะ ค่ะ ขอไพ่นะคะ เด็กถือดาบ 7ถ้วย 6ถ้วย Hierophant 3ดาบ Lover ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ Hermit มาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวเนี่ยนะคะว่าในเร็ววันนี้นะคะ คุณจะได้โชคดีในความรักไหมนะคะ ค่ะ ตามไพ่นะคะได้บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครบางคนนะคะ ก็ตามทีนะคะ จะที่แบบยังไงอะอกหักมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าเพิ่งจะอกหักไปไม่นานนี้นะคะ จากความรักที่ไม่แน่นอนนะคะ จากความรักที่เลื่อนลอยทั้งหลาย หรืออาจจะเป็นความรักที่แบบผ่านมาของคุณนะคะ ที่คาดหวังไว้เยอะ หรืออาจจะไม่ได้เป็นดังที่หวังไว้นะคะ จากนี้ไปนะคะ คุณก็จะได้พบรักที่ดี หรือได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่แล้วนะคะ อาจหมายความได้ถึงว่าความรักที่มาจากคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนมิตรสหาย คนรู้จักที่รู้จักกันมานาน หรือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะได้รับความรักทั้งความรักที่ดีมั่นคงหนักแน่น ไม่หวือหวาดูเรียบง่ายนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ แบบถูกต้องตามหลักจารีตประเพณีอะไรทำนองนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูไพ่กองที่2กันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ คุณจะโชคดีในความรักไหมนะคะ ขอไพ่นะคะ เด็กถือถ้วย ราชินีถือดาบ 1ถ้วย 5ถ้วย Empress 8ไม้เท้า 5เหรียญ อัศวินถือเหรียญ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านี้นะคะ ในเร็ววันนี้คุณจะได้โชคดีในความรักไหมนะคะ ค่ะ ตามไพ่ได้บอกว่า คุณนะคะได้รับความรักที่ดีที่มีอยู่กับคุณแล้วนะคะ คือความรักที่ดีอยู่ในมือของคุณแล้ว ไม่ว่าคุณนะคะจะเจอกับปัญหาอุปสรรคในเรื่องความรัก มากเพียงใด เศร้าโศกเสียใจระทมทุกข์มากมายยังไงยังไงแบบคุณก็สามารถก้าวผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้เสมอนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความโชคดีในความรักนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าเมื่อใดที่คุณได้พบกับความเศร้าโศกเสียใจมาไม่นาน คุณก็จะได้รับความรักจากคนที่เขาพร้อมจะเข้ามามอบสิ่งดีๆ ดูจะเพียบพร้อมแล้วก็สมหวังให้คุณแบบทันท่วงทีเสมออะไรทำนองนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูไพ่กองที่3กันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นี้นะคะ กองสีแดงนะคะ มาดูกันนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ คุณจะโชคดีในความรักไหมนะคะ ค่ะ ขอไพ่นะคะ Star นะคะ ราชาถือเหรียญ 7ไม้เท้า ราชินีถือดาบ ราชินีถือถ้วย The Sun 4เหรียญ แล้วก็5เหรียญนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองสีแดงนะคะ ว่าในเร็ววันนี้คุณจะโชคดีในความรักไหมนะคะ ค่ะ ตามไพ่ได้บอกว่าคุณนะคะจะต้องได้สมหวังในความรักอย่างแน่นอนนะคะ คุณนะคะจะได้รับความรักที่แบบมั่นคงนะคะ จริงใจแท้จริงนะคะ ดูแล้วเท่าที่ผ่านมานะคะ คุณนะดูเหมือนเหนื่อยมากนะคะ กับการที่ต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมากมาย กว่าจะก้าวข้ามผ่านมาได้นะคะ แล้วก็พบกับความรักที่แท้จริงที่สมบูรณ์สมหวัง เป็นความรักที่จะนำพาคุณไปในทิศทางที่ดีมากด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่ปล่อยความรักนี้ ถ้าคุณไม่ปล่อยความรักนี้นะคะ จากคุณไปอ่ะ คือถ้าคุณไม่ได้ปล่อย ความรักที่ดีนี้ไปจากคุณแล้วคุณก็จะไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจระทมทุกข์แน่นอนนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณคนเดียวนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ